สวัสดีครับ จากร้าน Drone Pro Shop Thailand นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไฟล์วิดีโอนี้นะครับ จะเป็นไฟล์วิดีโอ เช็คโดรน X24 นะครับ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้เราจะทำการเช็ค Wi-Fi นะครับ ว่าทำงานปกติหรือเปล่านะครับ วิธีการเช็ค Wi-Fi ดูว่าทำงานปกติหรือเปล่านะครับ อันดับแรกคือเราก็ต้องเปิด on ตัวโดรนก่อน นะครับ ไฟติดเรียบร้อยแล้ว จากนั้น เราเข้าไปที่มือถือนะครับ เข้าที่มือถือเข้าที่ Setting นะครับ Setting ปุ๊บเราดูการตั้งค่า Wi-Fi กดเข้าที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ รอสักครู่นะครับ สัญญาณ Wi-Fi จากโดรนก็จะส่งมาที่มือถือนะครับ เข้ามาแล้วครับ โดรนตัวนี้นะครับ จะมีซีรีส์ที่ชื่อว่า Wi-Fi 720p 430D81 นะครับ เมื่อลูกค้าได้ก็ต้องจะเป็น เมื่อลูกค้าได้รับโดรนนะครับ ก็จะเป็นรหัสนี้นะครับ แล้วผมก็คลิกปุ๊บ เชื่อมต่อ นะครับเชื่อมต่อแล้วครับ โดรนตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วนะครับ จากนั้นเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว ให้เราเลื่อนไปที่ให้คุณลูกค้าโหลดแอป Wi-Fi ชื่อว่า Wi-Fi UFO ไว้นะครับ จากนั้นเราก็ Connect กดเข้ามาที่แอปนี้ กดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีหน้าจอขึ้นมาตามนี้นะครับ ให้เรากด Play สังเกตว่ากด Play ปุ๊บเนี่ย กล้องจากโดรนที่ก็จะยิงฉายไป ภาพก็จะเข้ามาเป็นเรียลไทม์นะครับผมจับตัวโดรนโยกขึ้น ส่งมาที่ตู้ก็จะเห็น มือถือ ก็จะเห็นตู้ที่มือถือนะครับ โยกขึ้นโยกลงนะครับ อันนี้ก็เป็นการเช็ค Wi-Fi นะครับ ตอนนี้คือ Wi-Fi จากกล้องทำงานปกตินะครับ ก็คือ โดรนซีรีส์เมื่อกี้ที่เราคลิก Wi-Fi นะครับ ก็โดรนตัวนี้ก็คือทำงานปกติส่วนของ Wi-Fi อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเช็ค Wi-Fi เบื้องต้นนะครับ ก็คือทำงานปกติเลย ส่งภาพเรียลไทม์ได้เลย นะครับ ดูที่มือถือนะครับ เห็นไหมครับ ผมโยกโดรนขึ้นลงก็ ภาพก็จะถูกส่งมาที่มือถือ อันนี้คือการ Wi-Fi การเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปกติแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเทส ตัวใบพัด4ตัวนี้ครับว่าหมุนปกติหรือเปล่านะครับ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ อันดับต่อมาเราต้อง กางตัวใบพัดก่อน วิธีการกางนะครับ สังเกตว่า เราต้องเอากางด้านล่างก่อนแล้วค่อยมากางด้านบนนะครับ แล้วก็กางใบพัดด้านล่าง พอกางเสร็จปุ๊บต้องดังกึกนะครับ มันจะล็อก ใบพัดด้วยนะครับ นี่ครับด่านผมเริ่มเนี่ยล็อกกึกแล้ว ทีนี้ก็กางด้านบน นะครับกางด้านบนเผอิญ มีแขนเดียว เพราะว่าบันทึกวิดีโออยู่ครับ กึกแล้ว อันนี้ก็กางตัวนี้ก็กางด้านล่างก่อน ปึ๊บ นะครับกางด้านล่าง กึกแล้ว เลื่อน แขนตัวโดรนนะครับ ไปที่ตัวล็อกให้ดังกึก ข้างนี้ยังนะครับ แบบนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเอากล้องอยู่ด้านนี้ไว้นะครับ ทีนี้ เราจะมาลองเทสดูว่าใบพัด4ตัวนี่หมุนปกติหรือเปล่านะครับ เราเข้ามาที่ ตัวแอปที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาดูความหมายแต่ละอัน อันนี้คือเมื่อเราต้องการถ่ายรูปเรากดครั้งหนึ่งก็จะถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเรา กด เช็คตัวใบพัดก่อนนะครับ วิธีกดเช็คตัวครับว่าหมุนหรือเปล่า ก็กดตรงนี้มัน off อยู่นะครับให้กด1ครั้งเพื่อจะเป็น on เมื่อกด on ปุ๊บเนี่ย ตัวรีโมทคอนโทรลก็จะขึ้นมานะครับ ความหมายของรีโมทคอนโทรลตัวนี้ก็คือ กรณีถ้าเราสตาร์ทหมุนใบพัดแล้วนะครับ ถ้าเราเลื่อน ปุ่มนี้ขึ้นบนปุ๊บโดรนก็จะ take off ขึ้นนะครับ ถ้าเรากด ปุ่มตัวนี้เลื่อนลงล่างโดรนก็จะ landing ลงจอดนะครับ อันนี้คือความหมายของตัวนี้ ถ้าเรากดรีโมทเลื่อนไปทางซ้าย อย่างนี้นะครับ เลื่อนไปทางซ้ายค้างไว้เรื่อยๆเลย โดรนก็จะหมุนซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ หมุนซ้ายรอบครับไปเรื่อยๆเลย ถ้าเรากดเลื่อนรีโมทไปทางขวา นะครับ ค้างไว้ โดรนก็จะหมุนรอบตัวเองไปทางขวานะครับ อันนี้คือความหมายของตัวรีโมทด้านนี้นะครับ ส่วนตัวรีโมทด้านนี้ความหมายคือถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้น เมื่อโดรนก็จะถูกบังคับไปด้านหน้า โดรนก็จะถูกบังคับไปด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อน ตัวรีโมทตรงนี้ขึ้น ถ้าเราเลื่อนตัวรีโมทตัวนี้ลง โดรนก็จะถอยหลังมาหาตัวเรานะครับ ถ้าเราเลื่อนรีโมทไปด้านขวา โดรนก็จะวิ่งไปด้านขวานะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนรีโมทไปด้านซ้าย โดรนก็จะวิ่งไปด้านซ้ายนะครับ อันนี้คือในส่วนของการควบคุมนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนที่เราจะ หมุนใบพัดนะครับ เราก็ต้องคลิกตัวลูกศรขึ้นลงตัวนี้ครับ ปุ๊บนะครับ ปุ่มตัวนี้คือปุ่มหมุนใบพัด ปุ่มตัวนี้คือปุ่ม landing ลงจอด อันนี้ปุ่มหมุนใบพัด หมุนใบพัดแล้วแต่มันยังไม่ take off นะครับ เรากดปุ่มนะครับปุ๊บ จากนั้นเราก็เลื่อนคันโยกนี้ขึ้นบน โดรนก็จะ take off บินขึ้นนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่เราต้องทำ นะครับ ส่วนปุ่มตัวนี้ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ speed มีทั้งหมด3 speed ด้วยกัน ก็คือ speed ความหมายก็คือให้โดรนวิ่งเร็วนี่วิ่งเร็ว 100% เลย อันนี้ถ้าคนยังไม่เคยเล่นก็ลองแค่ 30% งั้นมันจะเร็วเกินไปนะครับ ได้ลองเล่น 30% ก่อน ต่อมาปุ่มตัวนี้ ไอคอนตัวนี้ ใช้ในส่วนของถ่ายรูปกด1ครั้ง ถ่ายรูป1ครั้ง รูปก็จะถูกเก็บไว้ในมือถือนะครับ ส่วนตัวนี้ เมื่อเรากดถ่ายวิดีโอให้กดตัวนี้ครับปุ๊บสังเกตว่า จะมีตัวเลขวิ่งแล้ว อันนี้คือกำลังถ่ายวิดีโอ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็คือหยุดถ่ายวิดีโอนะครับ มันก็จะเซฟไฟล์วิดีโอเข้าไปที่เครื่องมือถือเรา นะครับ ตัวต่อมา ตัวนี้เขาเรียกว่า Gravity Control ความหมายคือว่าถ้าเกิดกรณีที่ลูกค้าไม่ใช้ตัวรีโมทสองอันนี้บังคับนะครับ เราสามารถใช้ Gravity Sensor ควบคุมได้ คือกรณีที่เรา take off กดตัวนี้แล้วกดดันตัวนี้เลื่อนขึ้นไปแล้ว โดรนบินขึ้นไปแล้ว มันจะใช้ตัวนี้ในการบังคับ ก็คือถ้าเกิดเราเอียงมือถือไปทางขวาทางขึ้นบน เอียงมือถือไปขึ้นบนเนี้ยสังเกตดูนะครับ ตัวรีโมทก็จะเลื่อนขึ้นด้วย โดรนมันก็จะวิ่งไปด้านหน้า โดรนก็จะวิ่งไปด้านหน้า ถ้าเกิดเราใช้ตัว Gravity เอียงมือถือไปด้านล่าง โดรนก็จะเลื่อนมาด้านล่างนี่นะครับ ถ้าเราใช้ Gravity Sensor เอียงมือถือไปด้านซ้าย โดรนก็จะวิ่งไปด้านซ้าย ถ้าเราใช้ Gravity Sensor เอียงไปด้านขวา เอียงโทรศัพท์ไปด้านขวา นะครับ โดรนก็จะวิ่งไปทางขวานะครับ อันนี้คือความหมายของ Gravity Sensor กรณีถ้าเกิดเราไม่บังคับ เอียงซ้ายขวาเลยเราอยู่นิ่งอยู่ที่นะครับ โดรนก็จะค้างอยู่ ที่ความสูงนั้นอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่เลย ก็คือเขาจะไม่ไปไหนเลยเขาจะค้างอยู่อย่างนี้เลยครับ มันก็จะให้โดรนนิ่งบินนิ่ง แต่กรณีที่เราใช้มือถือบังคับนะครับ โดยใช้โหมด Gravity Sensor นะครับ อันนี้คือความหมายของตัวนี้ ตัวต่อมาความหมายตัว Setting ตัวต่อมาตัวที่ความหมายตัว Setting คือปุ่ม Reverse ก็คือกลับหัวรูปภาพนะครับ แบบ Real Time เรากลับมาเหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมแหละ ต่อมา ถ่ายภาพแบบ2ช่อง อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ต่อมาตัว Heartless Mode Heartless Mode ความหมายคือป้องกันการหลงทิศกรณีที่เราหมุนโดรนเซลฟี่มาที่2ที่เราเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราบังคับไปทางปกติถ้าเกิดเราบังคับไปทางซ้ายโดรนตัวนี้มันจะไปขวาแล้วมันจะวิ่งไปขวา ถ้าเราบังคับไปทางขวาโดรนจะวิ่งไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเราบังคับไปทางด้านหน้า โดรนมันก็จะวิ่งด้านล่าง เพราะว่ามันอ้างอิงจาก ตัวกล้องนะครับ เป็นตัว head หัวมันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยมีโหมดเขาเรียกว่า Headless Mode คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเรา on มันปุ๊บกรณีที่กล้องอยู่ด้านส่องมาด้านนี้ ถ้าเราบังคับ ถ้าเราใช้ Headless Mode ปุ๊บกล้องอยู่ มาทางส่งมาทางเรานี่ใช่ไหมครับเวลาบินปุ๊บเนี่ยถ้าเราใช้ Headless Mode ปุ๊บถ้าเราเอียงซ้าย โดรนมันก็จะไปซ้าย ถ้าเราเอียงขวา โดรนก็จะไปขวา ถ้าเรา เลื่อนขึ้นรีโมทขึ้น โดรนก็จะตรงไปนะครับ ด้านหน้า ถ้าเรากด รีโมทเลื่อนลงโดรนก็จะวิ่งเข้าหาตัวลงล่างนะครับเข้าหาตัวเรานะครับอันนี้คือความหมายของ Headless Mode คือการหลงทิศนั่นเอง นะครับ ตัวต่อมานี้สำคัญมากเลยตัวนี้คือเรียกว่าตัว Calibrate ให้โดรนบินนิ่งนะครับกรณีที่เราบินเล่นสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าไม่นิ่งให้เราทำการ Calibrate โดยกดปุ่มนี้ ก่อนบินนะครับ ผมทำ Calibrate ปุ๊บนะครับมันจะไฟแวบๆนะครับเพื่อที่จะเซต ให้โดรนบินนิ่งนะครับกดแค่ครั้งเดียวนะครับ ผมกดอีกทีปุ๊บเห็นว่ามันจะไฟแวบๆคือ setting ระบบแล้วตอนนี้โดรนก็บินนิ่งแล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มบินสตาร์ทบินได้ นะครับอันนี้คือความหมายของไอคอนแต่ละตัวนะครับที่เราใช้บ่อยนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวไอคอน stop ก็คือกรณีที่ฉุกเฉินนะครับถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บ โดรนเมื่อบินกลางอากาศเมื่อเราบินอยู่ดีเกิดฉุกเฉินแล้วกดตัวนี้ปุ๊บใบพัดมันก็จะทำให้ใบพัดหยุดหมุน เลยโดรนก็จะร่วงตกมาเลยอันนี้กรณีนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้กรณีฉุกเฉินจริงๆถึงจะใช้นะครับถ้ากรณีที่ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันจะร่วงตกลงพื้นเลยเพราะใบพัดมันจะ stop ใบพัดกรณีนี้จะใช้เมื่อ เราบินเกินระยะมันจะไม่มีเตือนในมือถือนะครับบินเกินระยะไปกลัวมันตัวมันหายให้เรากดปุ่มตัวเนี้ย ไอตัวใบพัดมันก็จะหยุดหมุนเลยมันก็จะตกร่วงให้เราไปเก็บได้นะครับแต่มันก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นเพราะว่าโดรนถ้ากรณีตอนนั้นอยู่สูงก็จะเกิดการเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับในส่วนของตัว stop ฉุกเฉินตัวนี้ถ้าปกติเราก็จะไม่ค่อยใช้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็ค ในส่วนของใบพัด4ตัวว่าหมุนปกติหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตจับตรงนี้ปุ๊บ จับไว้ก่อนเดี๋ยวโดรนมันบินกลัวโดรนจะบินขึ้นนะครับผมกด take off ให้ใบพัดหมุน ลูกศรขึ้นเนี่ยครับ สังเกตว่าโดรนหมุนปกติใบพัดหมุนปกตินะครับ4ตัวเลยทำงานปกติ นะครับไม่ได้เสียหายนะครับก็คือของมาปกติแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าไปบินตกเองแล้วใบพัดหยุดหมุนนี่ก็ต้องส่งซ่อมอย่างเดียวนะครับเราไม่สามารถเคลมให้ได้นะครับ ต่อมานะครับถ้าเราเร่ง กดลูกรีโมทด้านนี้เร่งขึ้นสูงนะครับมันก็จะเป็นเร่งตัวใบพัด ให้โดรนบินขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นะครับ โดรนหมุนปกตินะครับมอเตอร์ใบพัดหมุนปกตินะครับ ทีนี้เราหยุด ผมกดไอ้ปุ่ม emergency ก็คือปุ่ม stop ใบพัดก็จะหยุดหมุนอันนี้ก็เป็นการเช็ค ในส่วนของทางร้านนะครับโดรนโปรช็อปก็เช็ค สินค้าก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าโดรนที่เราส่งให้ลูกค้าเนี่ยทำงานปกตินะครับขอบคุณมากครับ